ดอกเบี้ยเนี่ยจะส่งผลกระทบ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการแบงก์ชาติชวนคุยนะคะ วันนี้เป็นซีรีส์พิเศษนะคะ จะมีทั้งหมด สอง ตอนด้วยกันนะคะ ติดกัน สอง อาทิตย์นะคะ เราจะมาดูซีรีส์ในเรื่องของ Behind the Scene การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะคะ วันนี้พามาบุกออฟฟิศของคณะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ มาดูว่าในการประชุมกนง.แต่ละครั้ง เขาต้องทำอะไรกันบ้าง เขาต้องผ่านอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะคะค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณสุรัตน์แทนบุญนะคะ เรียกง่ายๆว่าสุรัตน์นะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการเงิน สายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณสุรัตน์วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ อยากให้สุรัตน์ลองปูพื้นให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนิดนึงว่าการประชุมกนง.เนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้าง แล้วปีหนึ่งเขาคุยกันกี่ครั้ง
การประชุมกนง.หรือการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะฮะก็เป็นการประชุมที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยกับผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกเนี่ยร่วมประชุมกันเพื่อกำหนดทิศทางของนโยบายการเงินที่เหมาะสมสำหรับประเทศนะฮะโดยหลักเนี่ยการประชุมเนี่ยก็จะ cover จากในแง่ของการประเมินภาพเศรษฐกิจนะครับการเงิน
อืม
ตลาดการเงินนะครับต่างๆนะครับธนาคารพาณิชย์เพื่อจะได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เหมาะสมนะครับในการดูแลเศรษฐกิจไม่ให้ขยายตัวอย่างร้อนแรงเกินไปนะครับดูแลเงินเฟ้อให้อยู่ในเป้าหมายนะครับแล้วก็ดูแลไม่ให้มีความเสี่ยงในเสถียรภาพระบบการเงินครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเอาข้อมูลมาคลี่ให้เห็นภาพ แล้วก็ลองดูว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยควรเป็นอะไรยังไง ถูกไหมคะ โดยคำนึงถึงเสถียรภาพอะไรต่างๆด้วย
ใช่ครับ
แล้วปกติอย่างเงี้ยมันดูเยอะนะ ทำกันปีละกี่ครั้งคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่คณะกรรมการจะต้องพบกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ
อืม
บางธนาคารกลางเนี่ยก็มีการพบกันประมาณสิบสองครั้งต่อปีนะครับแทบจะทุกเดือนอันนี้คือในกรณีของธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ปรับลดลงมาแล้วนะครับเหลือประมาณแปดครั้งอย่างธนาคารกลางสหรัฐเฟดเนี่ยเขาก็เจอกันแปดครั้งต่อปีนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าในช่วงระหว่างนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจตลาดแรงงานนะครับเงินเฟ้อในกรณีของไทยเนี่ยเดิมเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เจอกันแปดครั้งต่อปีนะครับล่าสุดเนี่ยประมาณปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านะครับเราก็คิดว่าการประชุมที่ประมาณหกครั้งต่อปีเนี่ยน่าจะเป็นจำนวนครั้งที่เหมาะสม
อืม กำลังดี อืม
นะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่า ถ้าสมมติเราประชุมบ่อยครั้งมากเกินไปเนี่ยบางทีข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีความผันผวนอยู่นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราทิ้งช่วงไประยะหนึ่งนะครับให้เราเห็นว่า
อืม
สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถที่จะเดินไปในแนวไหนนะครับแนวโน้มเศรษฐกิจเป็นอย่างไรช็อคที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะหายไปเองด้วยหรือเปล่าหรือมันต้องการมาตรการที่อะไรที่ไม่ต้องมาดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราพบกันนะครับหกครั้งต่อปีล่าสุดครับ
เข้ามาสู่คำถามถัดมาว่า ทำงานกันขนาดนั้นทีมงานมีบทบาทอะไรบ้าง มีใครช่วยอะไรตรงไหนบ้าง อยากให้ลองให้เห็นภาพอุตส่าห์มาถึงออฟฟิศแล้ว อยากให้ดูว่าเรามีกำลังแรงงานเยอะมากน้อยแค่ไหนในการที่จะช่วยกันตรัสเตรียมข้อมูลให้ท่านคณะกรรมการนโยบายการเงินค่ะ
ครับก็ขอเริ่มจากเอ่ออย่างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเอ่อทีมงานที่ดูด้านเอ่อนโยบายการเงินนะครับในแง่ของภาวะการเงินก็จะดูสินเชื่อนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์นะครับว่าการมีการส่งผ่านจากที่เราเอ่อขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วเนี่ย
อืม อ่า ขึ้นดอกแล้ว ธนาคารพาณิชย์ปรับตามแค่ไหน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าสมมติไปทางนี้เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นในแง่ของเอ่อทีมงานที่ดูด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
อ่า
ก็จะดูว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับหลังจากที่สมมติว่าเศรษฐกิจโลกขยายตัวดีขึ้นแย่ลงเฟดปรับขึ้นลงดอกเบี้ยเนี่ยมันส่งผลกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างไร
อือฮึ
นะครับทีมนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับผลกระทบนะครับของปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อภาวะการเงินของไทยนะครับก็จะดูในเรื่องของเนี่ยติดตามเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนส่งผลกระทบต่อส่งออกนำเข้านะครับส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในประเทศ
จริงๆทุกคนในแถวนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเลขากนง.ทั้งหมดถูกไหมคะ
ถูกครับ
แค่แต่ตรงนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของนโยบายการเงินโดยเฉพาะ ทีนี้จะมีกลุ่มที่ดูเรื่องของภาพเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ
ก็จะมีอีกหนึ่งชั้นใหญ่ๆเลย เพราะว่าเศรษฐกิจนี่มันเยอะมากเนอะ ตั้งแต่เศรษฐกิจต่างประเทศ ไปจนถึงในประเทศ ไปจนถึง เอ่อ ด้าน ซัพพลาย ด้านอุปทานที่เป็นแรงงานเป็นอะไร ซึ่งก็ครอบคลุม เรียกได้ว่าครึ่งชั้นของตึกเรา
ถูกครับซึ่งทีมงานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะฮะของของในแง่ของการเตรียมข้อมูลเข้าการประชุมกนง.นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยข้อมูลออกมาทุกเดือนนะฮะดังนั้นเนี่ย
อ่าใช่
การที่จะจับชีพจรเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและอีกประการหนึ่งก็คืออย่างข้อมูล จี ดี พี ของไทยเนี่ยที่จะออกมาทุกไตรมาสนะครับ
อืม ใช่ อืม
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่หลังจากข้อมูลออกแล้วเนี่ยทางส่วนที่ดูด้านเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์นะครับหาที่มาที่ไปของเอ่อเนี่ยอะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทย
อืม
ที่ผ่านมาล่าสุดแล้วก็ รวมถึงนัยยะของเอ่อ driver ของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปด้วยครับ
อ่าจริงเพราะเขาก็ต้องดู จี ดี พี แล้วก็มอง forecast หรือมองการประมาณการ ซึ่งนอกจากดู จี ดี พี ดูประมาณการแล้วที่คุยก็คงไม่ได้ดูแค่นั้น คณะกรรมการดูเยอะกว่านั้นอย่างที่บอกใช่ไหมคะ ก็ดูอาจจะมีเครื่องชี้ด้านอื่นๆ รวมถึงเสถียรภาพต่างๆด้วย
ใช่ครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่เอ่อชั้นนี้นะครับยังเป็นอีกตึกหนึ่งด้วยซ้ำไปที่ดูในเรื่องของเอ่อตลาดการเงินนะครับในเรื่องของเอ่อพันธบัตรอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเงินทุนเคลื่อนย้ายต่างๆก็มีก็มีอีกสายงานหนึ่งที่ช่วยดูนะครับ
อืม
ข้างล่างจากชั้นนี้เนี่ยก็มีคนที่ช่วยดูถึงระบบเอ่อเสถียรภาพระบบการเงินของไทยทั้งหมดที่ดูในแง่ของเอ่อ
จริง
ธนาคารพาณิชย์นะครับตลาดบอนด์ตลาดหุ้นกู้นะครับคือในการประชุมกนง.แต่ละครั้งเนี่ยถือว่าใช้เอ่อความพยายามเป็นอย่างยิ่งของของหลายๆสายงานครับ
ต้องดูให้รอบ ต้องดูให้รอบนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราคุยกันต่อในแง่ของว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราเห็นอะไรเราดูอะไรบ้างเราดำเนินการยังไงค่ะค่ะเมื่อกี้เราคุยกันว่า กนง.เนี่ยเขาต้องดูข้อมูลครบถ้วนมากแล้วมันมาจากหลายแหล่งมากเพราะว่าต้องมีความรอบคอบในแง่ของการตัดสินใจทีนี้ในแง่ของกระบวนการที่เรารวบรวมข้อมูลแล้วเอามารวมกันอย่างเงี้ยอยากให้สุรัตน์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าขั้นตอนมันต้องทำยังไงบ้างเราเริ่มกระบวนการตั้งแต่พอประชุมเสร็จแล้วเราเริ่มเลยไหมอยากให้ลองเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับหลังจากประชุมกนง.เสร็จแต่ละครั้งเนี่ยเอ่อสมมุติว่าจะอ่าสองสัปดาห์หลังจากนั้นนะครับทางทีมเลขาเนี่ยก็จะเริ่มงานแล้วโดยหลักๆเนี่ยก็จะคิดในเรื่องของประเด็นที่จะเอ่อเป็นประเด็นที่คณะกรรมการเนี่ยจะต้องพิจารณาเป็นสำคัญเป็นพิเศษนะครับในครั้งหน้านะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อถ้าเป็นเอ่อกนง.ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเราก็จะดูว่าเอ่อกนง.เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือจะ
อืม
take off เมื่อไหร่ในการประชุมของเอ่อครั้งอื่นๆนะครับเราก็จะดูว่าโอเคแล้วกนง.เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับไปถึงตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาหรือว่าเอ่อล่าสุดนะครับที่จะดูว่ากนง.เนี่ยจะไปหยุดนะครับที่เอ่ออัตราดอกเบี้ยที่เท่าไหร่นะครับลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นคำถามหรือคิดว่าเป็น key issue นะครับที่เป็นสิ่งที่เราจะโพสต์ให้เอ่อกนง.พิจารณานะครับพอเราได้คำถามเนี่ยมันก็หมายความว่าเอ่อเราก็ต้องมีการวิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับเพื่อมา support ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือเศรษฐกิจตอนนี้นะพร้อมหรือยังนะครับ
อืม อืม
เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเอ่อสามารถที่จะรองรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ที่เท่าไหร่นะครับนานแค่ไหนเป็นต้นนะครับดังนั้นกระบวนการเนี่ยก็จะเริ่มจากฝ่ายเลขานะครับก็พิจารณาประเด็นก่อนประเด็นที่จะต้องเอ่อนำเสนอนะฮะให้กรรมการเนี่ยพิจารณาและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาเป็นประเด็นเศรษฐกิจนะครับตลาดการเงินนะครับเสถียรภาพระบบการเงินครัวเรือนธุรกิจต่างๆนะครับรวมถึง inflation เนี่ย ว่าอันนี้เนี่ยมันมันสามารถที่จะ support นะครับการข้อเสนอในแง่ของเชิงนโยบายได้ไหมว่าจะให้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายอย่างไรครับ
อืม ก็คือเหมือนคล้ายๆอ่ะอย่างหนึ่งคือเหมือนเราคิดการบ้านให้กนง.หน่อยๆ กนง.ก็อาจจะสั่งการบ้านด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราเองก็ต้องคิดว่าเออแล้วครั้งหน้าอะไรน่าจะเป็นโจทย์สำคัญเพิ่มเติมเข้าไป แล้วเราก็ไปหาข้อมูลมาตอบคำถามนั้นถูกไหมคะ ทีนี้ในแง่ของเมื่อกี้คือสองอาทิตย์ สองอาทิตย์อ่ะเราคุยกันเรื่องว่าเอ้ยเราจะเน้นในเรื่องอะไรอยากจะตอบคำถามอะไร เสร็จแล้วตอนที่ไปทำข้อมูลแล้วเอามารวมกันนี่มันต้องกี่ครั้งกี่รอบ เพราะดูเมื่อกี้เยอะมากเลย แล้วกว่าจะประมวลขึ้นมา เพราะจริงๆตอนการประชุมก็มีอยู่แค่ ครึ่งวันสองวันแค่นั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือหลังจากที่เราได้โจทย์แล้วนะครับเราคิดว่าเอ่อเรามีโจทย์ที่เหมาะสมแล้ว
อืม
คราวนี้เนี่ยก็เราก็จะดูว่าคราวนี้ step สำคัญของฝ่ายเลขาก็คือว่าเราจะวางการประชุมยังไงนะฮะเพื่อที่ว่าการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ข้อมูลใหม่เข้ามานะครับ
อืม
พูดง่ายๆเช่นสมมุติว่าข้อมูลของเงินเฟ้อนะครับเขาจะออกมาทุกๆประมาณ วันทำการที่ห้านะครับหรือวันทำการที่หกของต้นเดือนนะครับเราก็จะวางการประชุมต่างๆเพื่อให้มีข้อมูลเนี่ยเข้ามาเพื่อเราจะได้อธิบายหรือวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดได้นะครับ
อืม
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์นะครับ สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนที่จะประชุมจริง นะครับใน
อืมก็เพื่อนับถอยหลังจากวันประชุมค่ะ
นับถอยหลัง ครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมีข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยฝ่ายงานต่างๆนะครับก็จะเริ่มวิเคราะห์กันนะครับยกตัวอย่างเช่น หัวใจอันนึงเนี่ยก็คือประมาณการเศรษฐกิจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี ดี พี เงินเฟ้อเนี่ยอันนี้เราก็พยายามที่จะทำให้เสร็จประมาณ ก่อนประชุมจริงนะครับประมาณ ประมาณสองสัปดาห์นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการถกเถียงกันภายในนะครับเพื่อที่จะจะได้เห็นภาพเศรษฐกิจว่ามันเป็นอย่างไรครับ
อืม ทีนี้เวลาเราทำอย่างเช่นอย่างข้อมูลทั่วไปอ่ะมันก็ไม่ยากเพราะว่าเราต้องขอถูกไหมคะแต่มันก็จะมีข้อมูลพวกประมาณการ จี ดี พี ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเราทำละเอียดแค่ไหนอ่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องขอเรียนพี่แอนว่าเราทำก็ละเอียดและใช้ effort ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วเราดูข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับเรามีการ
อืม
cross check ใช้เครื่องชี้ต่างๆที่หลากหลายนะครับ
อืม อืม
เอ่อเราดูยังไงนะครับอย่าง จี ดี พี เนี่ยเราดูข้อมูลไส้ ซี ไอ จี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับตั้งแต่
อืม
consumption investment นะครับไปจนถึง
แต่ละ component เลยดูทีละ
นำเข้าส่งออก
component ใช่ไหมคะ
ดูทีละ component แล้วอย่าง consumption เนี่ยเราก็ดูไส้ในอีกไม่ว่าจะเป็นในแง่ของของการบริโภคสินค้าคงทนไม่คงทนกึ่งคงทนนะฮะ
โอ้โหแตกลงมาตามข้อมูลที่เรามี
ใช่ครับ
เลยทีเดียวนะคะอ่า
ใช่ครับหรืออย่างเงินเฟ้อเนี่ยเราก็ต้องแตกมาเลยนะครับว่าจะเป็นเงินเฟ้อหมวดอาหารสดหมวดพลังงานหรือว่าหมวดพื้นฐานนะครับคือต่างๆเนี่ย แม้ว่าจะเราจะลงรายละเอียดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะได้คือเราจะต้องดูว่าประมาณการของเราเนี่ยมี internal consistency นะครับพูดง่ายๆก็คืออย่างฝ่ายเลขานะครับหรือว่าผู้บริหารต่างๆเนี่ยก็มาประชุมกันเพื่อจะได้เห็นว่าภาพเศรษฐกิจที่เราวิเคราะห์เนี่ยมัน มีทิศทางที่คล้ายๆพูดง่ายคือ story มันแห่งซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อ่าคือเล่าเรื่องแล้วมันไปด้วยกันได้
มันไปด้วยกันได้
มันอธิบายกันได้ แล้วก็เข้าใจว่ามีฝั่งอุปทานด้วย เอาอุปทานมาเช็คด้วย ใช่ไหมคะ ก็ไปดูอะไรนะ มันมี indicator พวกแบบการจ้างงาน การผลิตอะไรต่างๆ ก็ต้องเอามาดูให้มันครบ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เป็นการมองภาพไปข้างหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง อยากให้ลองเล่าอันนี้นิดนึงว่าทำไมกนง.ต้องให้ความสำคัญกับการมองภาพไปข้างหน้า
ครับก็สาเหตุอันนึงเนี่ยก็คือว่าเครื่องมือของกนง.ก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ใช้เวลาในการส่งผ่านถึงเศรษฐกิจจริงนะครับซึ่งการส่งผ่านเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานะครับอย่างในที่เราคุยกันเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะครับแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้คือหมายหมายความว่าผลเนี่ยสูงสุดนะครับที่จะมีต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่เราเรียกว่า
อืม โอ้โหค่ะ
policy transmission เนี่ยมันก็อาจจะสั้นกว่านี้หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเราจะต้องประมาณการเศรษฐกิจมองไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะได้ปรับนะครับตัว
อืม
tool หรือเครื่องมือของเราเนี่ยให้มันส่งผลที่จะได้ดูแลเศรษฐกิจและเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อไป
ก็คือ tools อันนี้ก็คือดอกเบี้ยนี่แหละ
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับดอกเบี้ยวันนี้ นั่นไม่ได้หมายความว่าผลมันจะเกิดวันนี้ เพราะเมื่อกี้เราคุยกันตั้งแต่ตอนอยู่ตรงนู้นว่า เอ้ย มันมีพฤติกรรมของประชาชน แล้วก็ธุรกิจต่างๆ ที่ต้องปรับตามด้วย เพราะฉะนั้นกว่าเขาจะปรับได้ตามที่ตามที่เราอยากจะให้เขาปรับ หรืออัตราดอกเบี้ยมันทำให้คนปรับอ่ะ มันก็ต้องรอระยะหนึ่ง มันก็เลยสำคัญมากในการที่เราจะมองภาพไปข้างหน้าตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะคะ ตื่นเต้นมากเลย อยากจะเข้าไปดูบรรยากาศละ เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องประชุมกนง.ดีกว่าว่าหน้าตาห้องประชุมเป็นยังไง แล้วคุยอะไรกันบ้างในห้องนั้นค่ะ
ก็จะเริ่มจากท่านผู้ว่านะครับประธานที่ประชุมก็จะนั่งตรงหัวโต๊ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแถลงข่าวนะคะ มีโพเดียมที่มีชื่อของท่านเลขา